เบื้องหลังที่ไม่มีใครรู้ ทำไมพี่เอ ศุภชัย ถึงเลือกต้นข้าวสุปรียา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน แอดมินไอจากช่อง GOSSIP BUZZ มักหมอลำนิวส์กลับมาพร้อมข่าวพิเศษที่หลายคนรอคอยค่ะ เบื้องหลังที่ไม่มีใครรู้มาก่อน ทำไมพี่เอ ศุภชัย ถึงเลือกน้องต้นข้าวสุปรียา ความฝันในวันนั้นกลายเป็นจริงในวันนี้ได้อย่างไร วันนี้แอดมินจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูเส้นทางที่เริ่มจากเด็กหญิงเสียงทองบนเวทีลูกทุ่งบ้านๆ สู่ศิลปินที่ผู้จัดการดาราระดับประเทศอย่างพี่เอ ศุภชัย ถึงกับออกปากว่าแม่เอติดใจต้นข้าวหนักมาก ถ้าย้อนกลับไปหลายปีก่อน ต้นข้าวสุปรียา ตาอุดม หรือที่แฟนๆ เรียกกันว่าน้องต้นข้าว คือเด็กหญิงตัวเล็กจากจังหวัดกาญจนบุรี ที่มีหัวใจรักในเสียงเพลงลูกทุ่ง เธอเริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุเพียง 4 ขวบ และตั้งแต่วันนั้นมา ทุกเวที ทุกไมค์ ทุกเสียงปรบมือคือครูของเธอ จนในที่สุด เธอกลายเป็นแชมป์ 68 สมัย จากรายการดัง ดวลเพลงชิงทุน เป็นหนึ่งในเด็กหญิงที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งประเทศ จากเวทีเล็กๆ สู่แสงไฟที่ส่องประกายไปทั่ววงการลูกทุ่งไทย วันที่ 17 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา คือวันที่แฟนคลับพูดถึงกันไม่หยุด เพราะต้นข้าวได้ขึ้นแสดงในงานอร่อยเกรด A ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ซึ่งผู้จัดงานในครั้งนั้นคือ พี่เอ ศุภชัย เจียรวนนท์ ผู้จัดการดาราชื่อดังของเมืองไทย ที่เคยปลุกปั้นซุปเปอร์สตาร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น อั้มพัชราภา ใบเฟิร์นพิมชนก เบลล่า ราณี มาริโอ เมาเร่อ และในวันนั้น รายชื่อที่เพิ่มขึ้นในสายตาของพี่เอคือ ต้นข้าวสุปรียา คนในงานวันนั้นเล่าว่า พี่เอ ศุภชัยนั่งดูการแสดงของน้องต้นข้าวอย่างตั้งใจมาก เธอไม่ได้มาแค่ร้องเพลง แต่เธอถ่ายทอดความรู้สึกผ่านน้ำเสียงและแววตา พี่เอบอกทีมงานเบาๆว่า เด็กคนนี้มีของ หลังจบโชว์ พี่เอยิ้ม พร้อมพูดกับทีมงานว่า แม่เอติดใจต้นข้าวหนักมาก และคำพูดนี้ก็กลายเป็นไวรัลทันทีในโลกออนไลน์ เพราะนี่คือครั้งแรกที่ผู้จัดการระดับประเทศ ออกปากพูดถึงศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหม่ ด้วยน้ำเสียงชื่นชมขนาดนี้ หลังจากงานนั้น พี่เอโพสต์เชิญชวนแฟนคลับอีกครั้งว่า วันที่ 4 ถึง 11 พฤศจิกายน 2565 นี้ ณ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ จะมีงานอะแฟร์ รวมของกินของดี 140 ร้าน และบอกชัดว่ามาเจอกันได้อีกครั้ง ซึ่งประโยคสั้นๆ นี้ทำให้แฟนคลับเข้าใจทันทีว่า ต้นข้าวอาจได้ขึ้นเวทีร่วมกับพี่เออีกครั้ง หลายคนมองว่านี่คือสัญญาณดี เพราะการถูกเรียกกลับไปร่วมงานอีกครั้งในระยะเวลาไม่ถึงเดือน แปลว่าพี่เอเห็นบางอย่างในตัวต้นข้าวจริงๆ อาจเป็นเสน่ห์ ความนอบน้อม ความสดใส หรือพลังแห่งความกตัญญูที่ทำให้ใครต่อใครที่ได้เจอต่างประทับใจ หลังจากโพสต์ของพี่เอถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียล แฮชแท็กต้นข้าวสุปรียา แม่เอติดใจต้นข้าว พุ่งขึ้นเทรนด์ใน TikTok และ Facebook แฟนคลับต่างเข้าไปคอมเมนต์ว่า น้องต้นข้าวสมควรได้รับโอกาสนี้ ลูกสาวบ้านนี้เก่ง มีสัมมาคารวะ และพูดเพราะมาก พี่เอศุภชัยมองเห็นเพชรแท้แล้วแน่ๆ คำชื่นชมล้นหลามเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นว่า ภาพลักษณ์ของต้นข้าวในวงการบันเทิงกำลังเติบโตอย่างมั่นคง ไม่ใช่เพราะกระแส แต่เพราะคุณภาพและทัศนคติที่ดีของเธอ ในมุมของแอดมินไอ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเสียงร้อง แต่มันคือเสน่ห์จากความจริงใจ ความสุภาพ และท่าทีที่อ่อนโยนของน้องต้นข้าว เพราะทุกครั้งที่เธอยืนอยู่บนเวที เธอไม่เคยทำให้คนดูรู้สึกว่าเธอกำลังแสดง แต่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่า เธอกำลังเล่าเรื่องด้วยหัวใจ สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้พี่เอศุภชัย ซึ่งมีประสบการณ์กว่า 30 ปีในวงการบันเทิง มองเห็นประกายของดาวที่กำลังจะกลายเป็นดาวจริง ๆ ในวันหนึ่ง ดังนั้นการที่พี่เอตัดสินใจเลือกต้นข้าวมาร่วมงานอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะกระแสหรือความบังเอิญ แต่เพราะศักยภาพและความเป็นธรรมชาติของเธอที่ส่องสว่างได้ด้วยตัวเอง ไม่นานมาก่อนนี้ คุณเอก อัคคี บรรณาธิการบริหารสื่อบันเทิงชื่อดัง เคยให้สัมภาษณ์ว่า เขามองเห็นความคล้ายคลึงบางอย่าง ระหว่างต้นข้าวสุปรียา กับพุ่มพวงดวงจันทร์ ทั้งสองเริ่มต้นจากครอบครัวฐานะเรียบง่าย รักในเสียงเพลง และใช้เวทีชีวิตพิสูจน์ตัวเอง คุณเอกบอกว่า ต้นข้าวมีร่องเสียงเดียวกับแม่ผึ้ง และเวลาที่ร้องเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์ เธอเหมือนถ่ายทอดวิญญาณของเพลงออกมาได้จริง คำพูดนี้ทำให้แฟนเพลงลูกทุ่งขนลุกไปตามๆกัน เพราะการเปรียบเทียบกับราชินีลูกทุ่งแห่งชาติ ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะได้รับง่ายๆ สำหรับต้นข้าวแล้ว เธอไม่ใช่แค่ศิลปินเด็กที่มีเสียงดี แต่คือแบบอย่างของการเติบโตอย่างมีคุณค่า เธอยังไปโรงเรียนตามปกติ เรียนดี มีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ พูดจานุ่มนวล มีมารยาทกับแฟนคลับทุกวัย พ่อแม่ของน้องเองก็คือแรงสนับสนุนสำคัญที่อยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะคุณแม่ไอซ์ที่ดูแลทุกขั้นตอนของลูก ทั้งเรื่องเรียน เรื่องงาน และภาพลักษณ์บนเวที เบื้องหลังที่ไม่มีใครรู้ ทำไมพี่เอศุภชัยถึงเลือกต้นข้าว คำตอบอาจจะไม่ใช่แค่เสียงดี หรือร้องเพราะ แต่มันคือหัวใจของศิลปิน หัวใจที่นอบน้อม รู้จักกตัญญู ยิ้มให้ทุกคน และไม่เคยลืมจุดเริ่มต้นของตัวเอง และนั่นคือเหตุผลที่พี่เอมองเห็นสิ่งพิเศษในตัวเด็กคนนี้ เพราะในวงการบันเทิง เสียงร้องอาจพาเราเข้ามา แต่หัวใจและความจริงใจต่างหากที่ทำให้เราอยู่ต่อได้ แอดมินไออยากฝากไว้ตรงนี้เลยค่ะ ไม่ว่าเส้นทางของต้นข้าวจะไปไกลแค่ไหน แฟนคลับก็พร้อมซัพพอร์ตและเอาใจช่วยเสมอ และอย่าลืมนะคะ วันที่ 4 ถึง 11 พฤศจิกายนนี้ ถ้าใครอยากไปให้กำลังใจน้องต้นข้าว ไปเจอกันได้ที่แฟชั่นไอแลนด์ และสุดท้ายนี้แอดมินอยากพูดถึงคำคมของต้นข้าวที่ทำให้ใครหลายคนยิ้มเสมอ ยิ้มเยอะๆ พูดเพราะๆ ไม่ทะเลาะกับใคร คำพูดสั้นๆ แต่ทรงพลังมากค่ะ เพราะมันสะท้อนหัวใจของเด็กคนหนึ่งที่เข้าใจวงการศิลปินได้อย่างลึกซึ้ง
แม่ได้มารักหนูเยอะขนาดนี้นะคะ ฉะนั้นหนูขอตอบตรงนี้เลยนะคะ ว่านักร้องเปิดหมวกคนนี้ นักร้องบ้านนอกคนนี้นะคะ จะขอมอบเสียงเพลงตลอดไป เพราะพ่อแม่เปรียบเสมือนดวงใจของหนูค่ะ